ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงานเชิงรุก เพื่อมอบนโยบายสู่ห้องเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ เก้า ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย ผู้อำนวยการสุจัญญาขาวสกุล โรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แบ่งเป็นระดับปฐมวัย ห้าสิบหก คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน จำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียนทั้งสิ้น สิบสี่ คน ข้อมูลนิเทศติดตามการดำเนินงานเชิงรุกเพื่อมอบนโยบายสู่ห้องเรียนมีดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดครูเวรดูแลด้านความปลอดภัยบริเวณหน้าโรงเรียนในตอนเช้าและตอนเย็น มีการพัฒนาระบบความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีการวางแผนการเผชิญเหตุการณ์และแก้ไขสถานการณ์เมื่อเด็กเกิดปัญหาต่างๆ โรงเรียนมีอาคารเรียน ห้องเรียน อาคารประกอบการและครุภัณฑ์ต่างๆที่เพียงพอ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และให้นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติในที่ร่ม เพื่อป้องกันภัยจากโรคลมแดด สอง ด้านโอกาสในการเรียนรู้และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอย โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนและจัดการเรียนการสอนให้เด็กปฐมวัย ดำเนินการให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ มีการส่งเสริมอาชีพนักเรียนตามความสนใจ สาม ด้านคุณภาพ โรงเรียนมีการจัดประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในภาคเรียนที่ผ่านมา และร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับปรุงและพัฒนาทิศทางการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการ นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์คุณภาพผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลหรือสารสนเทศของโรงเรียน เช่น อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต กำหนดแนวทางและวิธีการดำเนินการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี เกี่ยวกับการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีแผนการนิเทศภายใน กำกับติดตามการดำเนินงานเป็นระยะอย่างเหมาะสม และกำหนดแนวทางการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อสรุปรายงานผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอย่างชัดเจน สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการระดมทรัพยากร มีแนวทางและกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียน ห้องเรียน เป็นฐานด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย และมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ห้า การบริหารจัดการตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนดำเนินการเกี่ยวกับค่าหนังสือแบบเรียน และชุดนักเรียน ครบตามจำนวน ดำเนินการจัดอาหารกลางวันเป็นไปตามระเบียบตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ดำเนินการจัดอาหารเสริมนมเป็นไปตามระเบียบอย่างเพียงพอ และนักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนด หก งานตามภารกิจของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมการปฏิบัติงานให้บรรลุตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนด ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โรงเรียนบ้านโคกขามโนนสมบูรณ์ ขอขอบคุณค่ะ